ยืนรอตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะลงครับเนี่ย พี่ธีร์สายแล้วลูกเร็วๆเข้า แล้วมาเดินฝั่งนี้ลูก เร็วครับ เร็วครับ วิ่งเลยวิ่งเลยลูก เร็วๆ ด่วนเลยด่วนเลย ที่รอเลย ติดอะไรช้าจังเลย ไปครับ ไปเร็ว วิ่งเลยวิ่งเลยสายแล้ว เอาไปทางไหน วิ่งเลยครับ วิ่งเลย ระวังรถพี่ธีร์จริงๆเราพี่ธีร์ต้องเดินขึ้นข้างๆอ่ะฟุตบาทด้านนี้เออ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปหนุ่มน้อย เดินครับเร็วๆ กลับสู่บรรยากาศเดิมๆ พี่ธีร์หม่ามี้อยากเห็นหน้าพี่ธีร์อะลูก สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเปิดคลิปยัง สวัสดีครับทุกคนเช้านี้
สวัสดีครับอาทีชนะแยงสารครับ
โอเคไปเรียนกันเร็วๆครับ <laughs> เดินเลยครับเร็วๆ วันนี้วันที่อะไรวันนี้วันที่30 ตุลาเมื่อคืนเพิ่งผ่านงานออกพรรษาไป นี่30 ตุลาปี66โอ้โห ใช่ เป็นไงบ้างวันนี้สาย <laughs> วันนี้สาย เร่งมือครับเร่งมือ
7 โมงแล้ว
อะไรนะ
7 โมงแล้ว
น่าเร่งเลยครับ speed เลยเพราะว่าถ้าไปรอยูเทิร์นรถนะไม่ทันแน่ วันนี้ต้องเดินครับ ไปขึ้นบันไดลุงระวังเดินดีๆได้นี่ครับกำลังจะเดินไปด้วยครับ
ส่งวันเดือนได้ไหมครับ
นี่ไงเดินแหมไม่ต้องมาอ้อนเลยรู้ทันเดี๋ยวจะโดนหินเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวโดนแก้มน้อยๆไป
ก็หนูจะให้มีทางไป
ครับไปเลย ชี้ด้วยลูกไปเลยครับ แอบครับด้านนี้ <laughs> อ่ะครับเดี๋ยวให้น้องเดินก่อนลูก ให้น้องเดิน ว่าแอบ ตามคิวลูกตามคิว อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เหมือนเดิมค่ะทุกคน ขึ้นสะพานลอย อ่ะพี่ธีร์เดินมาสิครับ เดินเลย อ่ะพี่ธีร์ปิดคลิปดีกว่า เออบนสะพานลอย ปิดคลิปดีกว่าครับ
ค่ะ
ปิดคลิป แน็ก
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
กดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ
ครับ
บาย บาย สวัสดีครับลูก บาย เดินไปเร็วๆ สายแล้ว